ตบมือให้ตัวเองเลยค่ะยอดเยี่ยมมากเลย ที่ตัวละครน่าจะพร้อมแล้วนะคะเด็กๆตั้งใจฟังตั้งใจดูนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณชายป่าแห่งหนึ่งมีตากับยายคู่หนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกัน ทุกเช้าตาจะออกไปเก็บของป่าเอามาเลี้ยงกินเอามาเลี้ยงชีพเอามากินนะคะ
เอายายก่อน
ตาค่อยเดินก็ได้เดี๋ยวหกล้มไป
โอ้
ดูซิวันนี้เราจะหาอะไรได้บ้าง
เนี่ย เหนื่อยก็เหนื่อยป่าแถวนี้ก็ไม่มีอะไรกินเลยอะยาย
แหม เนี่ยก็มีต้นไม้ไงตา
ได้
ได้
เอางี้เดี๋ยวตาเนี่ย ไปหาของป่าแล้วกัน
งั้นเดี๋ยวยายไปด้วยนะ
อ้าวทำไม่เหนื่อยหรอกเอาไปด้วยกันนะยายนะ
โอ้ดูสิเนี่ย
อุ้ยดูสิ
ต้นไม้เยอะแยะเลยอะตา ดูสิ
ไม่มีอะไรกินเลยนะยาย
งั้นเราก็เข้าไปในป่าลึกๆดีกว่าไหม
จะหลงไหมอ่ะ
ไม่หลงหรอกตาเก่งออกจะตาย
หรอ มั่นใจนะ
แน่นอน
เอาไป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  แล้วกัน
ในระหว่างการเดินทางเข้าไปหาของป่านั้น ตากับยายก็ได้ไปเจอลูกลิงนอนบาดเจ็บอยู่ในป่า
เอายายตามมา โอ้ยในป่าแถวนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะ
นั่นน่ะสิไม่มีผลไม้ไม่มีอะไรเลยนะตาเนอะ
อุ้ย อะไรนอนอยู่ตรงนั้นน่ะยาย
ตัวอะไรอะตา
เสือหรือเปล่า
นั่นน่ะสิเนาะ ตาเราเข้าไปดูใกล้ๆสิตาเข้าไปก่อนตาเข้าไปก่อน
โอ้ยรักตาจังเลยเนาะ
เข้าไปก่อนเข้าไปดูก่อน
อุ้ยไม่ใช่เจ้าลิงน้อย
เอาเหรอ
เจ้าลิงน้อยจะเป็นอะไรไปเนี่ย เจ็บขาไหนขอตาดูหน่อยสิ ขาเจ้าโดนอะไรมา
ด้วยความสงสารลูกลิงที่บาดเจ็บอยู่นะคะ ตากับยายก็เลยพาลูกลิงกลับไปรักษาตัวที่บ้าน
เจ้าลิงน้อยเดี๋ยวตาเนี่ยจะพาไปรักษาที่บ้านนะ ได้ไหม อ้าวเดี๋ยวตาอุ้มไปเอายายถือไม้เท้าตานะเอา โอ้ยค่อยๆลุกนะ ตาอุ้มไป เอาไปรักษาที่บ้านนะยาย แผลเต็ม
ตากับยายเฝ้าดูแลลูกลิงเป็นอย่างดี ทำแผลให้อาหาร
เจ้าลิงน้อย นี่เอาตังค์บาทตาก่อนนะ แล้วเราจะรักษามันยังไงดีอะตา มีสมุนไพรอยู่หลังบ้านเรายาย
เหรองั้นเดี๋ยวยายลองไปหาดูก่อนแล้วกันนะ
มาเราไปหาเลย โอ้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเจ้าลิงน้อยนะเจ็บไหม เจ็บไหมจ๊ะ เจ็บแล้วหายเจ็บแล้วเหรอ แผลสิ
เนี่ยยายได้เนี่ยมาตา
โอ้นั่นแหละดีเลยดีเลย เดี๋ยวต้องล้างแผลก่อนนะเจ้าลิงน้อย ไม่เจ็บนะ ได้ผ้าพันเลย
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรเนาะเปิดแผลไว้แผลจะได้แห้งเนาะ ไปละเจ้าลิงน้อยพักผ่อนนะ
เมื่อตากับยายดูแลลูกลิงจนหายดีแล้ว ก็พาลูกลิงกลับไปคืนแม่ในป่าดังเดิม
สิ ผ่านไปเป็นอาทิตย์ละหายเลยยาย แผลเริ่มแห้งแล้วนะ เนี่ย หายเจ็บหรือยังเจ้าลิงน้อย
เดินได้หรือยัง
เดินได้ไหมไหนลองเดินสิ แล้วเจ้าจำทางไปบ้านได้ไหม เจ้าพาเราไปนะเราจะพาไปหาแม่โอเคไหมตกลงไหม เอาไป ไปทางไหนเจ้าลิง
ตากับยายก็มุ่งหน้าสู่ป่าใหญ่เพื่อพาลูกลิงไปคืนให้กับครอบครัวของลิงน้อย
มีใครเห็นลูกของฉันบ้าง วันก่อนนะ ฉันน่ะออกไปหาอาหาร ฉันน่ะลูกวางไว้ที่ต้นไม้แล้วลูกของฉันหายไป ใครเห็นลูกของฉันบ้างจ๊ะ เดี๋ยวยายเรียกนะจ๊ะ ลูกจ๋า ลูกไปไหนมา
อันนี้แม่เจ้าเหรอ
ลูกไปไหนมาแม่ตามหาลูกจนทั่วป่าเลยหายังไงก็หาไม่เจอเลย อ้อนขาเป็นอะไรมาจ๊ะลูก
เอ้า เจ้าลองเล่าให้แม่เจ้าฟังสิ
เขาเจ็บขา
เจ็บขา
โอ้ยดีใจด้วยนะที่เจอแม่แล้ว
ใช่ ดีใจด้วยแม่ลิง ตากับยายไปเจอในป่านอนขาเจ็บอยู่ เนี่ยเอามาส่ง
ขอบใจมากนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฉันหามาตั้งหลายวันเลยอ่ะโอ้ลูกแม่
แม่ลิงซาบซึ้งในความมีน้ำใจของตากับยาย
แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จึงได้มอบข้องวิเศษให้กับตากับยาย และบอกตากับยายว่า
ฉันน่ะไม่มีอะไรจะตอบแทนตากับยาย
อุ้ยไม่ต้องตอบแทนหรอกเจ้าลิง
ฉันก็มีแค่ข้องอันนี้ให้ตากับยายนะจ๊ะ
ไม่เป็นไร
รับไปเถอะถือว่าเป็นน้ำใจของฉันนะจ๊ะที่ไปช่วยเหลือลูกของฉัน ถ้าตากับยายหิวเมื่อไหร่ก็เปิดข้องนะจ๊ะ แล้วก็จะมีอาหารให้ตากับยายทานตลอดเวลาเลยนะจ๊ะ
เหรอ
ขอบใจมากนะจ๊ะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลูกขอบคุณคุณตากับคุณยายด้วยนะจ๊ะ
เอาไม่เป็นไรบุญรักษานะลูกนะ
แล้วก็อย่าไปซนที่ไหนอีกนะ
อย่าไปซนอีกนะ
ขอบใจมากนะจ๊ะ
เอาลาก่อนแม่ลิง
ตากับยายก็ได้ข้องกลับบ้าน แม่ลิงบอกกับตากับยายว่า ถ้าหิวเมื่อไหร่ให้ตากับยายเปิดข้องนี้ออกมา แล้วก็จะมีของข้างในข้องให้ตากับยายกิน
งั้นตาลองเปิดดูสิ มีอะไรหรือเปล่า
เราไปถึงบ้านก่อนได้ไหมอ่ะ
ไป
เนาะ
ไปไปไป
ก็จะเริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวเจอผีมา โอ้ยกว่าจะถึงบ้านก็เกือบค่ำแล้วเนี่ยยาย
โอ้ยหิวแล้วว่ะตา
ตายแล้ว
หิวจังเลยอ่ะ
โอ้เราว่า
ไม่ได้หุงข้าวอะไรไว้เลยอ่ะ
ตายแล้วเราว่าเราจะไปหาอาหารในป่าก็ไปกับเจ้าลิงน้อยสักเพลินเลย
ตาลองเปิดดูซิว่ามีจริงหรือเปล่า
ฮะ จะมีหรือยาย โอ้ยยาย
ของกินเต็มเลยอ่ะ
โอ้
เมื่อตากับยายเปิดข้องมาก็มีผลไม้นานาชนิดเอาไว้กิน
ยาย
แล้วก็มีมากพอที่จะแบ่งให้
โอ้ยเยอะแยะเลย
ชาวบ้าน
นี่เราไปแบ่งให้ชาวบ้านได้เลยนะยาย
โอ้ยหิวจังเลยอ่ะ โอ้แถวนี้ แดงมาเร็วมา อร่อยไหม โอ้ยหิวจัง
ไปหาข้าวกินที่ไหนแล้วเนี่ย อ้าวพวกเรา นี่พอดีเราอะ ได้ข้องวิเศษจากเจ้าลิงมาเด็กๆมาดูกัน ลิงนี่อุ้ยเปิดดูอาหารเต็มเลย
โอ้โห กินไหมลูก เอาเร็ว
เรากินได้ละ
โอ้
กินโอ้
เต็มเลย เอาแบ่งกันเร็วเอา
อาหารของเรานี่
เร็วเร็ว
มันมีอีกนะเนี่ย
กิน กินเร็วลูก เยอะแยะอย่างนี้แหละเอากินไหมเร็ว
ด้วยความมีน้ำใจของตากับยาย จึงได้แบ่งปันอาหารให้กับเพื่อนบ้านทั้งหลายได้กินกัน
นี่อย่างนี้นะเขาบอกว่าไงรู้ไหมแม่ลิงบอกว่าจะกินเมื่อไหร่เปิดกินได้เลยจะมีอาหารมาในนี้เต็มเลย
โอ้ ถ้าเรานะ ได้ไป ต้องไม่อดอยากอีกแน่เลย ได้อ่ะ
อร่อยไหม
จะได้ไม่อดอยากไม่หิว
อร่อยไหม
หวาน
ในกลุ่มของชาวบ้านก็มีชายหนุ่มอยู่หนึ่งคน คิดไม่ดี
โอ้หวาน
คิดที่จะขโมยข้องของตากับยายเพื่อไปเก็บไว้กินเพียงคนเดียว
อร่อยไหม ตายาย เรา ขอไปกินที่บ้านหน่อยได้ไหมล่ะตายาย
แต่อันเนี้ยแม่นี่จะให้เรานะแต่เราอะแบ่งปันอยู่แล้ว
โอ้ตา ที่บ้านฉันมีคนอีกเยอะแยะมันไม่มีอะไรจะกินเลย
เราเรียกมาบ้านเรา
แต่ตาก็
หิวเมื่อไหร่เจ้าก็มาหิวเมื่อไหร่ก็มา
เมื่อไหร่ก็แวะมาเลยเหรอตา
โอ้หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
ได้ได้ได้ เดี๋ยวจะไปเรียกคนที่บ้านมากินที่นี่ก็ได้ จ้าจ้าจ้า
เยอะแยะ ใช่นี่ก็ค่ำนะนี่ก็ค่ำมืดแล้วพวกเจ้ากลับก่อนแล้วกัน ไปนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะมากินใหม่นะตากับยายก็พักผ่อนนะ
โอ้ยขอบใจตากับยายมากเลยจ้าขอบใจตากับยาย
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะ
ได้จ้า
24 ชั่วโมง
นิทานก็จบไป
เมื่อตากับยายเผลอ ก็ ชายหนุ่มก็ได้ย่องย่องมาเพื่อจะมาขโมย ข้องวิเศษของตากับยายไป
แม่เอานอนเนาะ เสียงอะไร เสียงอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิตา
เอกเอกเอ เอกเอกเอ เช้าวันต่อมา ตากับยายก็ตื่นมา
เช้าเร็วจังเลย
อุ้ยตาอย่างนี้เราก็ไม่ต้องออกไปหากินกันแล้วแหละเพราะว่า
โอ้ยตาลืมไปเลย เอายายไปหยิบสิตาวางไว้แถวฝั่งนู้นน่ะยาย
ไว้ที่ไหน
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ ยายอะแก่แล้วเลอะเลือนแล้วเนี่ย
ไม่มีนะตามาดูเองเลย
เฮ้ย ตาวางไว้ตรงนี้
มาบอกว่ายายแก่แล้ว
เฮ้ยตาวางไว้ตรงนี้จริง มันไปไหนแล้ววะ
เมื่อตากับยายตื่นมาไม่เจอข้องวิเศษ ตากับยายก็เลยต้องชวนกันไปหาของป่า เพื่อกินเป็นอาหาร
เอาแล้วจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยอาหารก็หาไม่ได้ เดี๋ยวเช้าเนี่ยชาวบ้านจะลงมาขอ อาหารจะไปเนาะ ไป เอ้า เอายังไงดีล่ะ นี่พวกเจ้ารู้หรือเปล่า ว่าข้องวิเศษน่ะโดนขโมยไป จริงมีคนขโมยไปจริงๆโอ้เสียใจด้วยนะตาไม่มีอะไรให้กินเลยอะ ยังไงดีล่ะทีนี้ เราไปหา เจ้าแม่ลิงกันอีกทีไหม นะ เอาไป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  เอาไปลูกไปไป เอาไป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 เดี๋ยวหลงป่า
แม่ลิงรู้ข่าวเข้าว่ามีคนไม่ดีมาขโมยข้องของตากับยาย แม่ลิงและลูกลิงจึงอยากจะตอบแทนตากับยายอีก จึงเดินทางมาหาตากับยาย
ฉันน่ะได้ข่าวว่ามีคนเอาข้องของตากับยายไป
ยาย
มีคนแถวนี้เอาของตากับยายไปหรือเปล่าเอ่ย
หิวด้วยเนี่ย
ไม่เป็นไรจ้ะลูก เดี๋ยวเราเอาของอันใหม่
ตาจะเป็นลมแล้วเนี่ย โอ้ยหิวจังเลย
ตาจ๋ายายจ๋า
เอ้าแม่ลิง เป็นไงบ้างเจ้า
เป็นยังไงบ้าง
หายยัง หายแล้วอ๋อ
หายแล้ว
ดีแล้วล่ะลูกอย่าไปสนละนะ
พอดีฉันได้ข่าวว่าข้องที่ฉันให้ตากับยายไปอะจ้ะมันหายไปใช่ไหมจ๊ะ
นั่นแหละจะมาหาแม่ลิงเรื่องนี้แหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันมีข้องอันใหม่มาให้ตากับยายนะจ๊ะ
เหรอ ดีเลยจะได้เอาไปแบ่งปันชาวบ้าน
ลูกเดี๋ยวให้ตากับยายเลยนะ จ้า
ขอบใจมาก
ไม่เป็นไรมากเลยให้ตากับยายช่วยชีวิตลูก
จ้าโอ้แม่ลิงใจดีเนาะ เอาไปแบ่งเด็กๆชาวบ้านนะลาก่อนนะแม่ลิงนะ
เดี๋ยวเราไปหาอาหารกินกันนะลูกเนาะ
ได้มาแล้วยาย
เมื่อตากับยายได้ข้องกลับไปบ้าน ก็คิดจะไปแบ่งให้กับเพื่อนบ้านกิน
เอาเร็วๆยายหิวมากนะยายเนี่ย ชาวบ้านเอามา นี่เราไปขอข้องวิเศษใหม่มา เอา มีอันใหม่เหรอ โอ๊ยอะไรเนี่ย โอ๊ยอะไรอ่ะทำไมมีอันใหม่อ่ะ อ้าว เราขโมยไปแล้วทำไมมีอันใหม่อ่ะ เจ้าขโมยของเราเหรอ เจ้านี่เองที่ขโมยข้องไปอ่ะ นิสัยไม่ดีเลย
เมื่อตากับยายจับได้ว่ามีคนไม่ดีขโมยข้องไป คนไม่ดีก็คิดจะขโมยอีก ก็ได้เข้าไปแย่งข้องจากตากับยายมา
โอ๊ย แย่งทำไมเนี่ย ฉันไม่จริงนะ ฉันอยากได้อ่ะ ไม่
เมื่อฝาข้องเปิดออกมา ก็กลายเป็นผึ้งบินมารุมต่อยคนไม่ดี
เอาเฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นผึ้งอ่ะ โอ้ยดูสิดูสิ
เจ็บจังเลย
ดูสิคนอยากได้ของของคนอื่นเห็นไหม
กินไปแล้วโอ้ยจะคืนให้หมดแล้วอย่าทำฉันอีกเลย
ดูสิ เห็นไหม อยากได้ของของคนอื่นเห็นไหม ไหนเห็นไหม เอาวิ่งไปแล้ว อุ้ยดูสิ
คนไม่ดีโดนผึ้งรุมต่อยจนสำนึกผิด คิดกลับไปเอาข้องกลับมาคืนตากับยาย
ไหมคนอยากได้ของของคนอื่นนะ ไม่ดีนะไม่ดีเลยนะเด็ก
แต่ใครโดน วิ่งหนีเข้าบ้านหมา โดนหมากัดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
มองนี่นะ
เจ็บจัง
ฉันไม่เอาแล้วฉันเอามาคืนแล้วตากับยายฉันเอาคืนแล้วฉันขอโทษนะฉันไม่เอาแล้วฉันไม่
เอา ไม่ทันไม่เห็นมีผึ้งสักตัว
มีแต่ของกิน
มีแต่ของกินนี่
เมื่อคนดีเปิดมา ตากับยายก็เจอกับอาหารมากมาย และมีน้ำใจแบ่งปันให้เพื่อนบ้านทุกคนได้กินกัน
เห็นไหมต่อไปเด็กๆนะ
และ หมู่บ้านนี้ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
รู้ไหมที่เขาไม่ให้อย่าไปเอาของเขานะเดี๋ยวอ่ะเด็กๆเอาของคนเมื่อกี้ เอ้าเรามืดค่ำแล้วไปเรากลับบ้านกันดีกว่านะเอาไปเดี๋ยวไปแบ่งกันที่บ้านไป ไม่ดีเลยนะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมีน้ำใจรู้จักแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นเราก็จะได้ผลดีตอบแทนกลับมานะคะ เด็กๆต้อง รู้จักแบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยได้ไหมคะ ได้นะคะเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้พี่ตัวละครหน่อยค่ะ เชิญพี่ตัวละ ละครด้านหน้าเลยนะคะ
สวัสดี หนู ชื่อทีมแสดงเป็นอะไร สวัสดีค่ะ หนูชื่อฉีเจนค่ะ หนูแสดงเป็นอะไรคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อ ธัญญา หนูแสดงเป็นอะไรคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูแสดง สวัสดีค่ะ หนูชื่อหนูนั่นค่ะ หนูแสดงเป็นอะไรคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูสอนแสดงเป็นอะไรคะ ใจดีไหมคะ ใจดีนะคะ แล้วก็ช่วยรักษาใครด้วย ลูกลิงค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูนุชแสดงเป็นอะไรคะ คนดีไม่ใช่เหรอลูก แล้วเป็นอะไรคะ แสดงแบบไหนคะ อ๋อ เป็นโจรสลัดเลยเหรอลูก การขโมยของเป็นสิ่งไม่ดีนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ไม่เอาตัวอย่างจากคนเกเรใช่ไหมคะขโมยของของคนอื่น ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊เต่าแสดงเป็นอะไรคะ เป็นแม่ลิงนะคะ แล้วแม่ลิงเอาของอะไรตอบแทนให้กับคุณตาคุณยายนะ ใช่ ให้ข้องวิเศษเป็นการตอบแทนคุณตาคุณยายที่ช่วยดูแลรักษาลูกลิงของแม่ลิงนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อตาตาไคค่ะ หนูแสดงเป็นอะไรคะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวสวัสดีจ้ะเด็กๆครูวาแสดงเป็นอะไรคะลูก เป็นคุณยาย อ๋อคุณตา คุณตาสอนเด็กๆว่าไงคะ อย่าอะไรคะ อย่าขโมยของเก่งมากเลย ค่ะ ขอบคุณเด็กๆมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาขอบคุณพี่ๆตัวละครทุกคนนะคะ 1 2 3 ขอบคุณค่ะ วันนี้หมดเวลา บายบายนะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา
พบกันด้วยรอยยิ้ม พบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ